ฝาดูแล้ว พอแล้วครับ เดี๋ยวมันจ่อย หน่อไม้ส้มต้มครับผม ต้มหน่อไม้ส้ม น้ำจืดแล้ว พอละ จืดหลายก็บ่แซ่บครับ นึ่งปลาครับ นึ่งปลาใส่เห็ดวันนี้ เห็ดล้วนๆ นี่ครับผม ไม่มีผักอย่างอื่นเลย ปลากะลี้อยู่ใต้เห็ด ล้นหลาม นึ่งปลา นึ่งปลาใส่เห็ดครับ ก็กำลังขึ้นครับ ใกล้สุกแล้ว ใกล้สุกแล้ว ข้าวใกล้สุกแล้ว หน่อไม้ส้มครับ พริกแหลกแล้วใส่ลงไป โขลกจักหน่อย น้ำปลาร้าต้มครับ จักหน่อย ผักลงไปเลย ยั่วๆ เยอะๆ โขลกต่อครับ หอยครับ แกะแล้วเรียบร้อย ตามด้วยข้าวคั่ว จวด โขลกต่อ ย่อๆ ครับ อย่าโขลกแฮง มันสิเละ สิบ่เป็นตากิน เรียบร้อยครับผม ซุปหอยใส่หน่อไม้ส้ม พร้อมเสิร์ฟยั่วๆ ให้ดูใกล้ๆ เลยครับ พร้อมเสิร์ฟครับผม มาครับผม มากินนำกันครับ เรียบร้อยแล้วครับ